อ่าเข้าเขต เข้าเขตลมไอเพชรบูรณ์ไปลมสักแล้วพี่น้อง มาหอดผีแล้วจ้ะ อยู่เทิงเขาอีกแล้ว โซนนี้จะรู้สึกว่าแห้งกว่าทางเหนือจ้ะพี่น้อง อำเภอลมสัก เพราะว่าหลังปีใหม่เนาะพี่น้องค่ะ อืม นี่จ้ะ เขาค้อ ตรงไปเขาค้อแล้วก็อุทยานพี่น้องจ้ะนี่ มาถึงตรงนี้นะแก อยู่ในรถจ้ะพี่น้องนี่ พ่อ พ่อกูเชื่ออิน สี พี่น้องแยกนี่นะคะ เข้ามาโซนอีสานแล้วจ้ะ <laughs> อันนี้เพชรบูรณ์เขามาเพชรบูรณ์เนี่ยเด้อนี่พี่น้อง อะไรนี่ บ้านแย้งบ้านแย้งบ่ นะคะ ติดไฟแดงก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ตอนนี้ เที่ยงสามสิบสี่เลยจ้ะ พักกินข้าวพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแต่ก็บ่ได้ทายจ้ะ หิวข้าวแห้งข้าวเช้าข้าวเที่ยง พร้อมกันเลยจ้ะพี่น้องอ่ะมุ่งหน้าต่อ อ่าไป มหาสารคามเลยพี่น้อง นี่นะคะ ต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่พี่น้องจ้ะ อีกประมาณมีนาเมษานี่ก็คือสิ เหลืองเลยเนาะพี่น้อง <laughs> บางอย่างบางต้นก็เหลืองอยู่ได้พี่น้องเบิ่ง บางขนาดต้นยูคาก็ยังอันใบแห้งนะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อันนี้เป็นรีสอร์ท อันนี้อยู่เพชรบูรณ์เด้อจ้ะเด้อ
Om fem hundre meter, hold til høyre ved veiskillet.
พี่น้องค่ะ อันนี้บ่าย บ่ายโมงเท่าใด บ่ายโมง บ่ายโมงยี่สิบเลยพี่น้อง อากาศยังเย็นอยู่ นะคะ เบิ่งวิวข้างทางนี่แหละพี่น้องจ้ะ ตรงไปดมสักแล้วก็เขาค้อพี่น้องค่ะ ไปเออ อันนี้คือที่วัดอยู่กลางดอยได้จ้ะเด้ออันนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเพชรบูรณ์ นะคะ ฮอดเพชรบูรณ์แล้วอันกดวิดีโอนำบ่ทันจ้ะพี่น้องค่ะ นะคะ ผาช่อแก้วพี่น้อง อยู่ในรถนี่แหละจ้ะ <coughs> ถนนก็ดีนะจ้ะไปอีสานนะคะ เบิ่งบรรยากาศ ค่ะ แดดส่อง พิษณุโลกเพชรบูรณ์เพิ่นว่า ค่ะ อืม ภูเขา โอ้โอ้โอ้นี่พี่น้องค่ะ ชมวิวอันนี้เขาค้อเด้จ้ะเด้อนี่เบิ่งพี่น้อง สวยงาม เบิ่งตาเปล่านี่เห็นงามงามเลยพี่น้องเอ้ย มองตาเปล่านี่แบบ โอ้ได้เห็นธรรมชาติเนาะจ้ะ อันนี้ เลยเขาค้อมาแล้วพี่น้อง จ้า คาเมล่าไหมนะ อ่าฮะ นี่จ้ะ เบิ่ง เลยเพชรบูรณ์มาแล้วเด้อจ้ะใจอยู่ในเขาอยู่จ้ะ หมด ลงเขาพานเขามาแล้วจ้านี่ฮอดพี่แล้วบ่าย บ่ายสี่โมงพี่น้อง ไก่ อันยังก็เพิ่นเอิ้นยังก็เขตอีสานโดยตรงเลยจ้ะ อันนี้เข้าสู่ อ่าอีหยังนี่เดี๋ยวกันเด้อ ไปขอนแก่นจ้ะ เลยเลยอำเภออันน้ำหนาวมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่อยู่ในรถนี่แหละจ้ะ น้ำตก หนาว อากาศดีดีได้จ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้ะบ่ฮ้อนเลยจ้ะแอร์รถก็บ่ต้องเปิดจ้ะพี่น้อง อำเภอชุมแพ อำเภอขอนแก่นเนี่ยพี่น้อง อำอำเภอน้ำหนาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่หกโมงเช้าคุณพี่น้อง มาจอด ซื้อกาแฟสองสามหม่องกินข้าวเที่ยง ขาบเดียวจ้ะ ไปเดี๋ยวไปอัน ข้างหน้าต่อเนาะ ฮอดรีสอร์ทแต่พี่น้อง ถึงรีสอร์ทแล้ว ถึงที่พักเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่มหาสารคามเลยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเพิ่นมีทำเป็นสวนอาหารพี่น้องเพิ่น แต่ก่อนนี่ จีจิมมาพักบ่ได้มีตรงนี้เด้อจ้ะเด้อมีแค่ห้องเนาะจ้ะ นี่ค่ะ จะไปกินข้าวจ้ะแต่เพิ่นบ่มีอาหาร อัน อืมเฮ็ด ยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า หมุนอัน ต้องจ้างคนงานหลายจังซี่นะจ้ะ แต่ก็เงียบเหงาแน่เพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นก็มีบ่อปลาเด้ กินผ้ายาง รถขูดใจ สิออกไปกินข้าวจ้ะ กินไม้ข้าวก่อนนี่พัก เบอร์สิบเก้าขึ้น เดี๋ยวพาไปอันไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะ เพิ่นสตาร์ทรถรอละ ห้องพักสะอาดด้วยจ้ะ ใครผ่านมาทางนี้กับแวะพักได้ด้วยจ้ะเด้อ เป็นที่ประจำของเราแล้วจน เพิ่นจำหน้าได้แล้วจ้ะ พระอาทิตย์จะตกดินนะพี่น้อง งามเนาะ จ้ะห้องที่เฮานอนนะคะพี่น้องเบอร์สิบแปดจ้ะ อันนี้กะตอนเช้าได้จ้ะพี่น้องจ๋า ว่าเมื่อคืนนี่มาหอดกับคำเนาะจ้ะเนาะกับไปหากินข้าวเพราะว่าร้านอาหารเพิ่นปิดจ้ะพี่น้องก็ออกไปกินหม่องอื่นจังซี่นะจ้ะ มาแล้วก็ค่ำแล้ว มืดแต่พี่น้อง ห้องเพิ่นสะอาดสะอาดได้จ้ะมาพักได้ได้จ้ะเด้อไผผ่านมาก็ได้ นี่เส้นที่จะไปอุบลได้จ้ะเด้อทางผ่าน พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า มาเมื่อวานนี่ก็เลยถ่ายหน่วยนึงนะจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะมีอาหารเช้าให้นำด้วยจ้ะ มีอาหารเช้าให้กินด้วย ไปกินข้าวแล้วก็กลับมา กลับมา เช็ค ไปเช็คเอาพร้อมนะคะพี่น้อง มีกาแฟมีกับข้าวให้กิน มาข้าวก่อนนี่บ่ได้บ่กินจ้ะพี่น้อง รอบนี้กินบางเพิ่นเฮ็ดใหม่ ค่ะ อากาศดีดีจ้ะ มีรถกรุงเทพมาพักมา ค่ะพี่น้องเอ้ย โอเค What name นะ What name นะชื่อ รีสอร์ทนี่ What name นะ ไดโนเสาร์ ได เมียว แมวแมว แมวแมวแมว สามสี เมียวแมวแมวหนาวไหมเอ่ย แสดงมาแอบแอบแอบนกด้วยนี่พี่น้อง มีห้างนกกี่เทิงนี่นะจ๊ะ หย่องหย่องนกด้วยนี่เร็ว เร็ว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  เหมือนน้องเสียเลยอ่ะ ยาว ลงมาสิลงมาสิ ลงมาลูกลงมา ค่อยๆนะคะ มีบันไดให้ด้วยอ่ะ ค่อยๆนะคะลูก นะฮักเนาะ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา จ้า อาตา เอ้ยลายสวยจังเลยล่ะลูกอ่ะตึ้ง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 ให้จับหน่อยเด้อ ให้จับหน่อยเร็วตัวผู้ด้วย ให้จับหน่อยเร็ว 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 ลายน่ารักเลยนะเนี่ย จับหน่อยเร็ว คันนะที่ คันนะสิ ไม่เอาไม่เอาไอ้ไอ้ดำไม่เอานะไม่ทำน้องนะ ไม่เอานะ <laughs> อิจฉาแล้วดินั่งลงลูกนั่งลงเออน่ารักจังเลย ข้าเดี๋ยวจ้ะ นี่รีสอร์ทที่เขามาพักเนาะจ้ะ งามเลยพี่น้อง ธรรมชาติเบิ่งหมอกพี่น้องจ๋าเย็นไอความเย็นพี่น้อง โอเคนะจ๊ะเนาะ จิมก็จะจบคลิป กับพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะจ๊ะเนาะจ๊ะเนาะที่นี่มหาสารคามนะจ๊ะเด้อรีสอร์ทเนาะจ๊ะ ติมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ชีวิตมีดีหลายสไตล์ Tim channel น้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณเปิ่นเก่าขอบคุณเปิ่นใหม่เนาะจ๊ะเนาะ พานางรถ นี่ได้ภาพนิ่งเนาะจ้ะโอเคจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ